คู่นี้ไม่จ่ายค่าตัดสินไง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านผู้ปกครองผู้ฝึกสอนทีม STKK นะครับ ก็มอบค่าประกันนะครับให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันไปซื้ออุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆต่อนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้ปกครองและก็ผู้ฝึกสอนทีม STKK นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมครับ ST Academy นะครับก็มอบให้เหมือนกันนะครับไม่รับเงินประกันคืนนะครับแต่ว่าก็สมทบทุนนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับ ท่านสามารถเข้าไปดู รูปภาพและก็วิดีโอถ่ายทอดสดย้อนหลังได้ทางเพจของ
มาชมคู่สุดท้ายกันครับใน
คือขับสนาม
รุ่น 12 ปีครับ
โอ้
เป็นศึกสายเลือดอีกแล้วครับ
ยตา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 ย
ศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ด D ครับเจอกับศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ด
ไม่ละสนามข่อยยังกันเหลืออยู่กับติ๊กน้ำพ่อมา แซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ
B ครับ ศึกสายเลือดครับเจอกันอีกแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศ
เป็นสีสันนะครับเนี่ย โอ้ยเพิ่นอยากออกกล้องถ่ายทอดสดเนาะ นี่ครับเข้าไปดูได้ครับ KDC ฟุตบอลลีกนะครับแล้วก็สตรีทฟุตบอลเพื่อน้องนะครับ เอาละครับศูนย์ฝึก A พบศูนย์ฝึก B ศูนย์ฝึกฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่นำเสื้อมาบริจาคนะครับผมไล่มาไม่หมดครับตั้งแต่วันแรกก็รู้สึกดีใจนะครับหลายๆครอบครัวหลายๆอะคาเดมี่หลายๆทีมมาร่วมบริจาคเสื้อผ้า เรียกได้ว่ามือสองก็มีของใหม่ก็มีนะครับ ของที่มันไม่มีค่าสำหรับเรานะครับอาจจะมีค่าสำหรับคนอื่นนะครับบางทีเราใส่ไม่ได้ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเอาทิ้งไว้ปลวกก็เจาะนะครับเอาทิ้งก็ทิ้งเฉยๆนะครับเอามาบริจาคให้กับทางฝ่ายจัดนะครับผมจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ เราจะรับกันอยู่ที่สนามนี้แหละครับทุกรุ่น ระวังครับระวังระวัง ดูจังหวะด้วย จังหวะนี้ศูนย์ฝึกขาวครับศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ดครับเจอกันเองครับ เราจะรับรางวัลกันเลยนะครับทุกรุ่นนะครับทีมไหนไม่มานะครับเราจะหักเงินเข้ากองทุนผู้บรรยายครับค่าอาหารกลางคืน ทีมไหนบ่มาหักไปแล้วแต่ครับ เราจัดให้แล้วมีเงินรางวัลให้มีถ้วยให้ครับไม่มารับก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ เราไม่จ่ายก็เป็นสิทธิ์ของเรา ไม่มีคนละครึ่งครับไม่มีเราชนะ <laughs> นี่ครับแม่เมื่อกี้ได้เจอกับโค้ชจิมนะครับฝากไปยังผู้ปกครองด้วยนะครับโค้ชจิมมี่ครับพี่จิมมี่ก็ถือว่าเป็นมีทัศนคติที่ดีครับบอกว่าตามเกมตามเกมนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับ บางจังหวะเด็กเขามีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับอาจจะเข้าบอลแรงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการฝึกสอนของผู้ฝึกสอนก็ นะครับ ไม่อยากให้แนะนำนะครับให้เด็กเล่นนอกเกมหรือเล่นรุนแรงโดยที่ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้คุยกับโค้ชจิมมี่ของดากอนแล้วก็ บอกว่าตามเกมครับไม่เป็นไรครับอาจารย์ป้อมนี่ก็ถือว่ามีทัศนคติที่ดีนะครับในการควบคุมทีมนะครับในการทำทีมนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและทัศนคตินะครับโค้ชทุกทีมนะครับฝากนะครับอย่าไปมุ่งเน้นเรื่องชัยชนะมากนะครับให้เน้นในเรื่องของ ทัศนคติวินัยในการฝึกซ้อมนี่ให้มากนะครับ เขาบอกว่าทำไมฟุตบอลเด็กเยาวชนไทยเก่งเหลือเกินโตขึ้นมาแล้วทำไมไม่เก่งครับ เรื่องวินัยครับสำคัญนะครับ ตอนเด็กตอนน้อยๆเก่งครับเก่งแล้วเหลิงพอใหญ่ขึ้นไม่อยากซ้อมครับกูเก่งแล้ว กูเก่งแล้วกูคักแล้วกูได้มาเบิดแล้วแชมป์นะครับพอโตขึ้นมาไม่ซ้อมพอไม่ซ้อมก็หลุดนะครับ ขาดวินัยนะครับ อย่างวันนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับยังเบียดได้อยู่ครับแหมล้มลงไปแบบเบญจางเข้าประดิษฐ์เข่าสองศอกสองหน้าผากหนึ่ง ยังลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ บอกว่ารูปร่างมันคนละไซส์แหละครับ ยังได้บอลอยู่ครับหมายเลข23ครับ เหลียงจี้ทำชิงโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับแม่เล่นฉลาดครับ แกไปคนเดียวแต่ว่าแกทำชิง1-2กับกำแพงแล้วก็หลุดไปยิงครับโอ้โห หมายเลข22นี่จินตนาการล้นเหลือเลยฮะ
เอาละครับ ข้อมูลมาแล้วครับ
ผู้ตัดสินช่วยเช็คด้วยนะครับ
เสมอกันครับตอนนี้ศูนย์ฝึก
ผลการแข่งขันนะครับ
ขอนแก่น ดีแล้วก็ขอนแก่นบีครับแม่ สีขาวนี่เป็นศูนย์ฝึกขอนแก่นยูไนเต็ดดีนะครับ
เปิดมาจังหวะนี้
ส่วนสีฟ้านี่เป็นทาง ศูนย์ฝึกยูไนเต็ดบีแหละครับ บอลยังอยู่ที่ศูนย์ฝึกบีครับนำบอลขึ้นมาแล้ว
นับลง
ครองบอลอยู่ตอนนี้ แล้วพาบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแม่บอลมันผ่านหน้าประตูไปครับ ยังตามมาเก็บบอลเล่นได้ทางศูนย์ฝึกยูไนเต็ดดีแล้วผ่านไปถึงเสาสองแล้วว่ายิง ด้วยสายครับบอลมันโด่งข้ามคานออกไป
โอ้โหเสียงดังเบ็บ
แล้วไปสะดุดบอลล้มกันจังหวะนี้แม่ต้องดูเพื่อนแล้วครับ
แล้วบอกน้อยๆลูกนี้สามไม่ของค่ายเลยนะ
โอ้โห
อ๋อ
ล้ม
เสียงดังฟังชัดครับเบ็บ
แรงนะ ผู้เล่นของศูนย์ฝึกบี
บักดีถือกัดน่ะ
ลำเลียงบอลขึ้นมาล็อกไว้หนึ่งจังหวะ ศูนย์ฝึกบี คืนหลังมาก่อน แล้วยิงไกลตรงนี้อาจทางผู้เล่นของศูนย์ฝึกดีครับยังไม่ผ่าน
เสียบไม่โดนแต่ตวัดมาเกี่ยวไว้อะ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาแหละครับ ในครึ่งเวลาแรก มาชมในครึ่งหลังกันต่อครับศึกสายเลือดครับ ศูนย์ฝึกขอนแก่นดีเจอกับศูนย์ฝึกขอนแก่นบีครับโอ้โห ชื่อบีบีดีๆใกล้ๆกันด้วยฮะโอ้โหลำบากแล้วครับในการฟังของท่านผู้ชมแล้วบุกลุยขึ้นมาครับ ศูนย์ฝึกขอนแก่นดีฮะเกือบจะเป็นประตูเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ แต่ว่ายังตามลงมาช่วยกันได้ครับทางศูนย์ฝึกขอนแก่นบี แล้วโอ้โห มัน ไม่ตรงฮะ แล้วแย่งกลับมาได้จังหวะนี้ เดี๋ยวจะได้บุกเข้าไปยิงเหมือนกันครับ ศูนย์ฝึก บี
มันเดี๋ยวเนี้ยมาขาดผมนี่แมนเลย
แล้วยังอยู่ที่ ศูนย์ฝึกบี โอ้โหไปเข้าด้านหลังครับลูกนี้ผู้ตัดสินต้องเป่าให้นะ แล้วยกตามช่องโดนตัดได้จากศูนย์ฝึกบียิงไกลลูกนี้ไม่ตรงครับ แล้ว ยกกลับมายังเป็นบอลเอาไปยิงติดทางศูนย์ฝึกดีครับ แล้วไปเบียดทางด้านหลัง เล่นเต็มที่จริงครับนี่มาด้วยกันจริงหรือเปล่าครับโอ้โหหนักในเกมได้ครับน้องๆ จบเกมไปก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับแล้วจะผ่านไวก็ยังไม่ผ่านนักเล่นของศูนย์ฝึกดี มีผู้เล่นหลงลงไปในสนามครับไอ้ดำ แล้ว มาดูกันต่อ ที่ศูนย์ฝึกขอนแก่นดีครับที่ยังได้ครองบอล แล้วยังคลึงบอลอยู่จังหวะนี้ทางศูนย์ฝึกบี แล้วเสียบอลให้ศูนย์ฝึกดีครับแม่ แล้วยังบังไว้ได้ดีครับ แล้วจะแม่ไปเล่นหน้าประตูนี่วาดเสียวครับ ยังอ้าวโดนตัดได้จังหวะนี้วางเท้าไม่ตรงประตูครับ ยังเป็นทางผู้เล่นของศูนย์ฝึก บีครับยิงไกลขึ้นมา แล้วลากขึ้นมาคนเดียวเลยแล้วยิงโล่งๆก็ไม่มีใครไป ป้องกันนะครับเป็นประตู ศูนย์ฝึกบีครับขึ้นนำ ศูนย์ฝึกดีไปครับ2-1แล้วได้ยิงเหมือนกันครับโอ้โห โก้โก้โก้ ขอนแก่น ยูไนเต็ดดีครับตีเสมอได้เหมือนกันครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งศูนย์ฝึกยูไนเต็ดบี แล้วกระดกสูงขึ้นมาต้องโหม่งทิ้งออกมาก่อนนะครับ เป็นบอลของศูนย์ฝึกยูไนเต็ดดีแล้วมีเพื่อนเติมขึ้นมา ต้องคลึงไว้ก่อนนะครับโดนลุม2จังหวะนี้ จะทำยังไงครับ แล้วจะพาออกมา โดนตัดได้จากบีแล้วแม่ ผู้ตัดสินมองเวลาแล้วครับ แล้วจะไปเองจังหวะนี้ศูนย์ฝึกบีแล้วยิงโล่งๆก็เรียบร้อยครับเป็นประตู ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ฝึกยูไนเต็ดบี ลำเลียงมาแล้วดึงบอลลอกสวยครับแล้วขึ้นมาเองครับมีเพื่อนรออยู่หน้าประตูแต่บอลมันกระดอนไม่ไปเข้าทางเพื่อนครับ ก็เลยต้องวิ่งลงมารับโอ้โห เกือบจะโดนฉกครับเมื่อสักครู่ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลา เป็นทาง ศูนย์ฝึกยูไนเต็ดบีครับเอาชนะ ศูนย์ฝึกยูไนเต็ดดีไป3-2ครับ ก็ถือว่าเป็นศึกสายเลือดนะครับก็แข่งกันพอได้เหงื่อแล้วครับทั้งสองทีมก็มาจากที่เดียวกันครับเป็นทีมสโมสรเดียวกันก็ เสร็จสิ้นลงไปครับในคู่นี้คู่สุดท้ายของวันนี้ครับรอบชิงชนะเลิศคู่ที่8ก็ ทำการแข่งขันครบแล้วนะครับสำหรับ ในวันนี้รอบชิงชนะเลิศ ครบถ้วนไปทั้งหมด 8 คู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ มอบรางวัลแล้วครับ ให้กับน้องๆ แล้วก็พี่ๆ ทุกๆรุ่นครับ 8 รุ่นที่ได้รับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ในรายการต่อไป ส่วนผมนะครับ ผู้บรรยายครับจานหมาก็ต้องขอตัวลาไปครับ พร้อมทีมงาน KDC Production แล้วก็ทีมงาน KDC ฟุตบอลลีก
เอาละครับเสร็จแล้วครับโอ้ ยแน่น้ำผู้ปกครอง
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับในวันนี้
ขอโทษหลายๆครับเอากลับมา
แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
บัดนี้ เวลาของเฮามาแล้วครับขอให้ทุกทีมครับทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ U8 U10 U12 U14 U16 ประชาชน VIP 30 บวกนะครับ VIP 40 บวกนะครับ เข้าแถวเลยนะครับ